โชคดีมีชัย
ต่อเลยจ้า
ครั้งแรก ลองดู วู่วามใจร้อนไปหน่อย
ยื่นไปหน้ายื่นไปครับผมเออโอเค
คิดมากไปหน่อย ลองสุขภาพก่อนต้องไฟฟ้านะ อย่าอารมณ์เสียนะ อารมณ์เสียง่ายเราจะทำให้เราเสียบุคลิก อารมณ์เสียมันจะทำให้เราทุกข์ใจ ต่างจากคนอารมณ์ดีไม่ทุกข์ใจ
ก็ได้
โชคดีมีชัยเจริญ ครั้งแรก ลองทำ หงุดหงิดง่ายไปนิดนึงนะ ควบคุมนิดนึงนะไม่ได้ควบคุมนิด มันจะกังวลใจแล้วก็วูบวามไปหน่อย จะกังวลใจตลอดเวลานะอันนี้การกระบาดไม่ต้องกังวล เราทำเต็มที่ คนไม่เห็นผีเห็นผีไม่เห็นเทวดาเห็น เทวดาเห็นเรารู้ เดี๋ยวมันก็มาเองนะแต่ทำให้เต็มที่ ทำแบบพลังบวกอย่าทำแบบพลังลบ พลังบวกพลังสูงนะจะมี สิ่งที่คอยปกปักรักษาเรา มันต้องเหนื่อย แต่ต้องทนให้ได้ ต้องผ่านให้ได้ โชคดีมีชัยเจริญ ได้ ลองดู สุขภาพระวังหน่อยนะโยมนะโยมจะวู่วามไปนิดหนึ่งพวก จะอารมณ์อารมณ์เสียงมีได้ มีไหม อายุเท่าไหร่ปีนี้
ธันวานี้
เก้า
ตอนนี้สี่สิบแปด
สี่แปดเก้าเก้าสี่เก้ามันจะวิบาก
มีหน้า
สี่เก้าจะหนัก สี่เก้าจะหนัก เก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดจะหนัก ถ้าจะได้ก็ได้อย่างเสียอย่าง แต่คนอุปถัมภ์มาเป็นคนใจร้ายก็ได้ มันจะดีไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าอยู่ที่ตัวคนเดียวไม่ต้องมีใครอุปถัมภ์เราก็อยู่ได้ แต่อุปถัมภ์มามันจะดีตอนแรกเลย มันจะดีแตกเลย โชคดี สี่เก้าห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดระวังนะจ๊ะ
ด้วย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อยเดินนะ ปีนี้เท่าไหร่แล้วไปดู
ห้าหกค่ะ
ห้าสิบหก อย่าลมเสียง่ายครับ เราจะมีโชคไม่มีก็อยู่โยมอารมณ์ ต้องรักษาอารมณ์ไม่ได้ควบคุมไม่ได้รู้เท่าทัน
มาครั้งแรกเลยเนี่ย
รักษาอารมณ์
จ้ะ
มีการกระบาดอดทนให้มากโยมต้องดูแลตัวเองมาก
จ้ะ จ้ะ ดูแลลูกค้า เพราะว่าทำนวด
อดทน
จ้ะ โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะ
เออลอง ลองดีเขาว่าอย่าอารมณ์เสีย
จ้ะ
ลูกค้าไม่พลิกตัวก็ไป หงุดหงิดไม่ได้
ที่พื้นปูนด้วย
ยิ้มอย่างเดียวใช่ไหม
นี่เราทำหน้าที่
จ้ะ
ตรงไหนที่จะทำให้เขาหายเจ็บเคล็ดหายยอกได้แล้วก็ ทำหน้าที่ของเราศึกษาในศาสตร์ของเรา
เป็นจาก
จ้ะ
พื้นโฟม ใช่ครับผมแล้วแข็งแรง
โชคดีมีชัยศาสตร์
ราคามันก็ถ้าสมมติว่าผมเพิ่มมันก็ผมเพิ่มมันสองเพิ่มประมาณ
เอามันก็
ใช่ใช่
มากันมากัน
ก็เป็นพื้นโฟมก็ได้ครับ
ครั้งแรกเลย ครั้งแรก
สอง
ครั้งที่สองค่ะ
สุขภาพระวังด้วยระวังตัวนี้นะ ไม่ปล่อยผ่าน
ผมว่าผมเนี่ยปูนใหม่ครับไม่ใช่ผมใช้ปูนของอาคารเดิมครับผมอาคารเดิมทุกอย่างคือใช้ต้องใช้โฟมรองก่อนอยู่แล้ว กันความเย็นวิ่งออกไปด้านนอก ครับ ใช่ครับผมใช่ครับผมใช่ครับ ดีกว่าและแข็งแรงกว่า พื้นโฟมมันจะมีโอกาสที่แบบแช่ของนานมันมีสิทธิ์หลุดบ้างใช่ ใช่ ใช่ครับ แล้ว ทางแบบไม่นาน
ตัวน้อย
คือใช้
เรียก รุ่นรวยไม่อยู่จริงๆ นะ ปู่ปู่ศิลาตั้งชื่อ
ถ้าเป็นอาคารโฟม ผมนั่นแหละที่ผมก็เลยแนะนำว่าพื้นโฟมนะครับ หน่อยได้ใจ
ในครั้งสองเลย
หนูครั้งสาม
สาม
ครับผม ก็เป็นพื้นโฟมดีกว่า ที่อีกก็คุ้ม ที่ร้าน
เราก็โทรน้อยไปหมดเลย ครั้งที่สองมานาน
มามาสอง
ระวังสุขภาพนะช่วงนี้
ใช่ แต่ปูนอ่ะคือเราจะรื้อทิ้งไปเลยเราจะไม่สั่งอันนี้มันมันได้เอาตัวลงเนี่ยไปให้หมด ใช่คือโฟมที่ผมสะอาดกว่า เออเป็นอลูมิเนียม ของพี่ตองก็เป็นพื้นปูนเหมือนกันครับ ใช่ตู้ใหญ่ มีตู้ใหญ่เป็นด้านด้านตู้ใหญ่
ช่วงนี้ใช้
ครับ ตู้ใหญ่
ไปทำงานเลย
ไม่ต้องถ่ายรูปไว้ผมก็ได้ ใช่แล้วแค่บอกว่าจำนวนจำนวนตู้จำนวน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็
เอ่อที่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 ออกจำนวนมาสิบสิบตัน ใช่ครับ
ช่วงนี้ดูแลสุขภาพ ลดการ
เออเราฟีดเราก็ปรับอุณหภูมิจากสิบห้าถึงยี่สิบขึ้นไป ใช่
ในของพี่
ใช่ คร่าวๆเลยครับประมาณ
จะมีเหรียญมาแปดนะ วันที่แปดของแม่แม่เขาเก็บไว้ที่วัดท่าผา ท่านแอร์ไปสัมผัสมา ได้ของแม่มาหลายอย่าง แต่ ที่เก็บ เก็บ กับ ปูนก็ได้ จาก ปัญญาปีชีวิต
อ่า
นะจารีติจิงปาริจมหาเทโวสุวรรณมหามาโภชนะมามา โภคธามามาพลังพลังมามาโภคามามามาละโภมาสัพพนาพุทธนาพระวันตุเต เมื่อรักษา
ใส่
นี่เดี๋ยวคนสุดท้าย
ของ
ครั้งแรก
ครั้งที่สอง
ที่สอง
ไม่นาน
ที่ไปจับอยู่บาทในธรรมะ อุปยาหลวงปู่เป็นเรื่องฟัง นะชามิติสังฆังจะมหาเทวเทวนาคามาโคชนะมามาปะทุปถามามาปะทุวัตตมหาปะละพลังมามาโคขมามาหาระโอระปะตนะนะโอระโอจะอาโตนะโอนะโอระ ชโนชา แม่ทัศน์
จะไปใส่ในกล่อง